สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ เป็นเมนูไก่ผัดเผ็ดใส่มะเขือค่ะ วิธีการทำนะคะ ออกมาแล้วดูน่าทานแบบนี้มะเขือก็ไม่ดำด้วยนะคะ ส่วนผสมและเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมในส่วนของมะเขือนะคะ เตรียมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใส่เกลือลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ แล้วละลายให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำมะเขือเปราะค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของที่บ้านมาม่านะคะ ก็จะมีมะเขือให้ไว้ทานกันค่ะ จะมีแค่ช่วงนี้นะคะ หลังจากนี้เข้าหน้าหนาวแล้วมาม่าก็ไม่มีทานแล้วนะคะ มาม่าก็เลยมาชวนทำกันไว้ในช่วงนี้ก่อนนะคะ เราจะแช่มะเขือประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็นำมาล้างออกนะคะ มาม่าจะนำไปล้างน้ำสะอาดสักประมาณ สองสาม น้ำค่ะ ก็จะได้ความสะอาดแบบนี้นะคะ มะเขือของเราก็จะไม่ดำ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ เปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนค่ะ แล้วก็นำพริกแกงเผ็ดค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ พริกแกงเนี่ยมาม่าทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ เวลาผัดออกมานี่ก็จะยิ่งอร่อยแล้วก็หอมเข้มข้นมากๆเลยค่ะ หลังจากผัดพริกแกงจนหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำเนื้อไก่เนี่ยใส่ลงไปผัดค่ะ มาม่าใช้เนื้อไก่อยู่ที่ประมาณครึ่งตัวนะคะ แล้วก็ผัดจนกว่าเนื้อไก่เนี่ยจะเริ่มสุกนะคะ ในระหว่างนี้มาม่าก็จะเติมน้ำลงไปพอประมาณค่ะ ให้มีน้ำคลุกคลิกนะคะ เราจะผัดไปจนกว่าไก่ของเราเนี่ยจะสุกดีนะคะ ได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ปรับรสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ผัดง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมใบมะกรูดลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะ จากนั้นชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมมะเขือเปราะลงไปค่ะ หลังจากที่เติมมะเขือเปราะลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นเมนูผัด ตัวน้ำของผัดเนี่ยเขาก็จะไม่เยอะนะคะ วิธีการผัดให้มะเขือเนี่ยยังคงความสวยนะคะ เราก็เปลือกไม่ดำ ก็คือเราต้องหงายเอาตัวเปลือกมะเขือเนี่ยลงนะคะ เพื่อให้เขาโดนความร้อนโดยทั่วถึงกันค่ะ เวลาเราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือของเราก็จะสีสวยแล้วก็ดูสดยังดูน่าทานค่ะ ไม่มีสีดำเลยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่คุณแม่บอกต่อมาเลยนะคะ หลังจากใส่มะเขือไปแล้วนะคะ มาม่าก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาแค่ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ มะเขือของเราเนี่ยก็จะยังสวยงามน่ากินนะคะ แล้วก็กรอบกำลังดีเลยค่ะ แค่นี้ผัดเผ็ดไก่สูตรแบบบ้านๆนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ ดูสีสวยน่าทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ เป็นเมนูผัดนะคะที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้บ่อยค่ะ ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูบ้านๆแบบนี้จากมาม่าอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ